เยสเดย์เอ้ยโซล่าถึงประเทศไทยเมื่อวานนี้ yesterday เยสเดย์เซมเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวาน yesterday ยสเ e ย์ a ซ s ไทยสเปกเมื่อวาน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 เ e สเยส today วันนี้เมื่อวานถึงไทยฉันฉันฉัน arrive Thailand ถึงประเทศไทยใช่เออเก่งมากนี่เขาถามว่า how long have you been Hey you you โซล่า stay Thailand two week เย้อ่ามีเพื่อนเพื่อน anybody ask การ์มินเก่งใช่วันนี้สบายๆนะครับเดี๋ยวเปิดด้วยสาวๆคุยกันสาวๆเซมแบบแบบเกอรเกอรเกอเกอท็อกโบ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 โยโยไวโอลินอ่ะโยโยไวโอลินแหวนอ้าวหายอ้าหายไปแล้วอ๋ออยู่นู่นนะครับนี่เดี๋ยวมากล่องเปิดนี่เลยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดข้างนอกเดี๋ยวมันมีเนี่ยแคนแคนแคนเฮียป่ะโยโยลินอ้าวพึ่ง ไม่พูดทำเองครับวันนี้ผมบอกกันเลยผมนี่โง่ชาลีสติลปิดนัมเบอร์วันเองรนีกามิชิทปิดนัมเบอร์อ่าโอเคโอเคนนี้นี่นะฮะมาอี we talk about there g pinina don't have pinina ดีใจดีใจดีใจเซมแฮปแฮปปี้คือแบบตอนนั้นดูเป็นจอที่แบบอะไรนะพี่ไปแฮปปีบหน่อยเลยดูเป็นจอที่แบบผ่านจอออนไลน์นาวแบบของจริงจริงเลยเพร้อมากไอ่ไอ่ไอ่กันทั้งหมโซล่าแบบไม่แบบ Anybody my friend แบบโอ้โซโล่าเวลี่์เก่ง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 มากๆการ์เมนยูวันทอลวิโซล่าอ่ะโซล่าแอนยูยูยูรีเมมเบอร์ซักซักกันยังยังอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นจอแป๊บนึ่งเผื่อใครอยากติดตามโซล่าสักซักกันสองที่จำไม่ได้ชาลีแม่เดี๋ยวเนี่ยเพื่อนๆจำได้เดี๋ยว my friend can remember โอ้โน้กเคนน็อกเคนน็กโน้กเ o n อกเคนนอกเคนอกเคนน็อกเคนน็อกเคน u ็อกเคนน็อเคนอเอเนน็อกเนคนอกเอกคนอก้อกเพลงอกเคนอเนน็อกคน้อเคนน็อกคือนอบเคนนอกเคนนอเคนน็อเอกเนนอเรนน็อกเนนนน็อกเนนนคนอบเพลงอะไรที่ที่โซล่าเอ when when n y ออเ เดี๋ยวมาฟกันแต่ว่าตอนนี้เดีวเดี๋ยวคุยเล่นก่อนน้าววีท็อปท็อปสนุกสนุก่อนอ่ะการมนยูท็อปวิสโซล่านี่ยูเฮ้ยฮมนไอไอไอี่อั่คอ how many year how old เอ่อ this is yeah is um it's not old s j u t h a very u I play lot with it. play lot a Just um. หน้าตาเก่านะครับผมดูมันเก่าไว้ก่อนหมดเลยอืมแต่ว่าตัวนี้แขังมาก <c oughs> ดูสวยจริงๆนะครับเจอมันไวโอลินอันอันนี้อันนี้ซาวโอเคไหมเอียรซาวโอเคอืม <Yeah. S 2> นี่ครับถือว่าแบบดูบ้านไม่เคยเล่นเลยครับมอสกิโต oh, ้อ๋อยุงไทยแลนด์มอสกิโต้ทูมัชเอ๊ะโลมาเนียแฮปมอสกิโต้อีกอย่างโอ้โหวอล์กออฟไฟ อาวอ้าวจริงๆอยากรู้ผมก็อยากรู้สไฟไฟสวยแคนวอลด they probably can um but like um like you walk like you know yeah yeah crumbling wall f i r yeah they can walk they walk they walk yeah yeah they can walk in Thailand must มั้งมั้งซัม m ัมมักรีโตเนี่ยคันคันจริงจริงวักวักโนโนนี่แคนวอล Four. <laughs> four. four. Jin? Jin. And five. But if if open and very cold, it die. Oh! Jing. Okay. I need pudding. So. <laughs> oh, jin. Mm. Jin? <laughs> Don't know. Ah, uh, so, uh, อายุอยู่ทอีโซล่านี่คมีคมีมม i e ทอ n y e อ๋อคมีเขาคุยกับโซล่าินอ่าคาเฟ่ o n time long time talk yes คมี try คมีไม่เข้าใจอังกฤษอืมไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจค่มีติงตุนัมเบอร์โซล่า where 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 you f โรมาเนียโรมาเนียโรมาเนโรมา รเมเนียโรโรเมเนียหรอโรเมเนียรโรเมเนีย say hello how บุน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 นา h e l l บุนนสวัสดีสวสดีสวันดีวัสดีสวัสดีสวัสวัสดีสวัสดีสวัสดีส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 วัสดีสวัวัสดีสวัสัสดีสวั บุนนาซีวัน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 ฟังดิฟสลิปกลิ่นไก่โอ้กลิ่นไก่น็อตเตอร์บุนนาน็อตเตอร์บุนนาน็อตเตอร์บุนนาน็เขาเล่าให้ฟังเรื่องแวมไพร์กับเด็กล่าที่ประเทศของเรามัเนียโลม่ไดีแล้งแด็กล่าแวมไพร์ยูโน่แด็กคล่าแด็กล่า yes yes i know dracula it's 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 my friend you you're friend dracula จริงจริงเลี้ยวเลี้ยวแล้วก็ garlic i get garlic And then you're ah are ah, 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 garlic ah. and this, Oh, skankane, oh. oh. Yeah, oh. this is our thing. Like, oh, do stay away. Ah. Like, stay away. Ah. Ah. Oh. Mm, yeah. Mm. Mm. Dracula, Dracula. yeah. Uh, food. Dracula. <laughs> but yeah. Eat people. But and. Eat people. think Dracula. Dracula yeah. <laughs> Let moment i think, think. <laughs> Romania have Dracula. Yeah, nee. we have Dracula castle Real, in really? in Transylvania. Wow, you know in Thailand, but not funny, not joking, not playing. In Thailand, have Peepop. pop, pie pop, pop. <laughs> same <laughs> Dracula. <laughs> Thai, ghost. <laughs> Thai ghost, Thai ghost, Thai really oh, ghost, very, no, oh, no, <laughs> <really> very, <laughs> same, same Dracula. Eat, drink, but same, <laughs> drink, but and outside tonight. ผีปอบจริม Why you funny โน้ตพี่เจอนะผีปอบเซมโกรตโกรไทยนี่โกรตโกรตโรมาเนียเยอดไกคิวลาสูริสลาเอาวส้นเนี่ยไทยแลนด์ไทยแลนด์ผีปอบเอา she she like outside tonight every night she outside and drink but oh ho s she is mosquito no ชีบิตแต่ก็มีแต่มีรู้จักผีปอบมั้ยโอ้ชีสแพนด้าแพนด้าเลยผีปอบแพนด้าเอฟซีไม่ไม่เอ้าคามิน not funny จริงๆนะฮันไทยแลนด์แฮปยูยู I know I know I know ผีปอบ I know yeah she she looks like she didn't sleep in like a thousand years she don't she don't sleep she d o n t sleep in a thousand years Because, because, because every night, every night she, every night she's outside. Panda! No oh, panda. Oh, I mean, Dracula, ching ching? Really, really? Dracula have ching -Thing. ching? -Thing. Ching ching? <laughs> uh, really? Really? If it's really? Dracula. Dracula really no, have? No, no. Dracula is basically, um, a ruler from mm. our history from mm. back in the days. Uh, there was like very cruel, people, a was very cruel with people. Was very cruel with people, and basically there were stories about him uh, doing some bad things. But like he actually like he was he was Vlad. Ba his name is Vlad the Impaler because he was in. Um, what was name again? Vlad the Impaler. Mm -hmm. Impaler because he liked to um, punish people punish by. People like taking their lives yeah. with like a, a thing like mm -hmm. torture torture. Uh, he was very uh, like torturing, very, uh, like, torturing. and yeah and after that the story ah. of Dracula like him uh, being Dracula like uh, started to like create a big marketing in the whole world and stories the vampires <laughs> and everything. But mm -hmm. in the the whole the actual story is that uh, he was uh, just cruel. He was so, just a cruel oh, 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 ruler oh, oh, oh. and. and Nobody's นุบด a สกี้คำๆเอ็นนี่บ m ดี้คอ o สตรูเมียบอกว่าไม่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 น่าคลัหรอกเพื่อนๆหลายคนก็รู้อยู่แล้วคำๆเอ็ m นี่บอดี้วันโกโ go Romania คือต้องบอกว่ามันก็เป็นเรื่องเล่านะเป็นตอรี่ที่แบบคอมเล่าไม่ว่าจะเป็นหนังแอคชั่นหนังอะไรก็มีมาแต่สิ่งที่ผมอยากรู้เป็นคำพิคกิ้ garlic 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 and เนี่ยอ่คือเวลาเจอ garlic ก็จะ hot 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 and เนี่ย you know อันนี้อ่า ไม้กางเขนไม้กางเขนแต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามี k ไอ้คริสตินพิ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  Why why, why, why Dacula r Why he had a castle Yeah, uh, yeah. because he was a ruler and back in the days rulers had like castles and there was like basically there were like kind of like kings kind, kind of like My love กก็ค ok> ือแบบที่คนบอกอะว่าถ้าคุณอยู่ d ค c ล่าอยู่มาสิปีพันปีถ้ายังไม่รวยแย่แล้วคือแบบตามจริงอะนะคือ because Dacula นี่โอดโอดโอดนะ วันวเทาซันเยียร์นะอ่าก็คือต้องต้องต้องทำงานก็ต้องรวยกันบ้างแหละซัมเดี้คิวลาก็เออคันเดทแปดร้อยถ้าคุณทำงานห้าร้อยปีต่อให้เงินเดือนหมื่นห้าก็รวยได้อยู่โอเคมาเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยูยูอาร์โซล่าอมแอนนี่บอดี้แบบวแบบเชิรอ l i e แบบ anybody ขอเพลงอะไรมากที่สุดอ๋อ What the song you are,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  a CEO, your mm, your are you fan, you are, you fan, you are, friend on on. อบด้วยแล้วกันกามิกามินอยู่อยู่วันนี้มยอยู่วันจอเล็กไหมอยู่ Because now you u m อะไรอยู uh. yeah. like? ่อะเออนี่ต้องบอกว่ามีหลายเพลงอินุยาฉัโอ้นุนยังยังเดี๋ยวเพื่อนเพ่บอกว่าให้ให้ให้เอาขุยกามินมปซ่อนเข้าใจอันนี้ปดีซี แป๊บหนึ yeah. Solar, and, and say, ari, ่งไอ้วันแค่ให้เอาคุยกำมินยูทอปไว้โซล่าแป๊บหนึ่งโซล่าเนี่ยโซล่าจริงจริงน่ารัโซล่าแอนดี้วอร์ดี้เซนวอลลี่กามิน you have the flute y o have the flute I mean c a n remember we we did we did we did targeting uh, together I mean can't f l a y I mean come on my flute You were doing Titanic. And I yeah, was yeah, doing yeah, Titanic yeah. Like yeah, yeah, yeah I remember. I, I remember things. So cute. Come on. One. One. You're top topping. Uh. <laughs> <laughs> what? Favorite food, to say, so Solar's favorite food. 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 Yes. Favorite. Favorite. French fries. Favorite food. Thai food. Thai food. French fries. French fries. Fried. Fried. potatoes. French fries. Chicken. Fried. Chicken. Fried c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 hicken. Yeah. Turn on the light for me. for เนี่ยจูนฟอร์ชาลีอ่ะให้ยู u you talk you talk with สโอล่า you talk สนุกสนุก with สโอล่า she asked me what's my favorite food อ่ะคือแบบของที่ชอบคือในไทยแลนด์ต้องบอกว่าโซล่ากินแต่อะไรนะโซล่าเหมือนชอบชิคเก้นแอนด์ไก่กับปลากับฟิชคือคืออาหารไม่แปลกเนี่ยวันนี้เราลองให้โซล่าเาไม่่กินอะแล้วก็กินแต่ไก่กับปลาไม่กินเห็ดแล้วก็กินขนมหมดถุงเลยอ่ะ อาหารฟู้ดนัำเม่อวันโอ้เขาเพิ่งมาเพิ่งมาวันเดียว Hey ฮ u stay in ไท h a i l a n วันเดย y ยังไม่รู้หรอกว่า now now เดี๋ยวดี๋ยว tomorrow tomorrow อยู่จะ have food too much too much too much food t ไทยแลนด์เวลิกูดไม่เข้าใจใะมีจะ try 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 ใ r y ต้องบอก่อนว่ากซโซล่อ๋ออันนี้ต้องต้องดมกลิ่นโอ้โหนี่่นา่นี่นี่ ถ้าใครอยากรู้ว่าเก่าไม่เก่าถ้าใครอนะีทแอบบีทอีทแอนติบอดีนิทโนนะแบบโอดโอดโอทเวอรลินนี่กลิ่นเป็นอย่างงี้นี่เฟ <c oughs> <c oughs> มเฟมอันนี้ทวีคีแนนเยอะเฮ้ยดัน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 เฮ้ยเออแต่ผมบอกก่อนอ๋อว่าอยากกลิ่นไหมะอรากได้โนจิงคือ before เนี่ยชาลีแบบไฟ <c oughs> ยากมากเวอร์ลินตอนนี้คือถ้าถ้ากินอะไรคล้ายกันนี่นี่คือ แกวอลินโอดเวอลินแฟนโอ้เออโอ้เจอมันมีวอลินนะครับผมแคนนอนนี่ต้องเป็นเป็นเป็นการโชว์วอลินนะเป็นเพลงที่แบบโชว์โซโล่แล้วอินนุยาชาคืออะไรนะครับฮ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 ับแคนนอนยุคแคนแคนมีอินนุยาแคนนอนล็อ